ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะ เหนื่อยกับท้ออันไหนแย่กว่ากันท้อแย่กว่านะ แต่เราไม่ท้อไงเราสู้อ่ะเพื่อเราชอบของเรา ถ้าไปกำหนดนะ ไอ้นู่นก็เสร็จมันก็เสร็จหมดทุกอย่างอ่ะ อย่างคนเอามาขอเบอร์เลขบัญชี ยังไม่ได้มาดูที่วัดเลยทำแล้วมาดูก่อนเพื่อถ้าทำไปแล้วเขานอนล่ะ
สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราเดินทางมาที่วัดกลางคลองวัฒนาราม ตำบลเจ้าเสด็จ อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันครับ
โอ้ยเริ่มตั้งวัดมาตั้งแต่2484นู่นนะที่ขอวิสงคราม ประมาณรุ่นนู้น แล้วก็ มันอยู่ระหว่างกลางน้ำมานะ อยู่กลางน้ำ แล้วก็มีคลองล้อมรอบ อันนี้ก็จะเป็นคลองตรงนี้ก็จะเป็นคลองเจ้าเสด็จ เจ้าเจ็ดไปงี้หน คือคลองไปเส้นชัยนาท สุพรรณเส้นนี้เส้นเดียว ถ้าทางสุพรรณก็ ถ้าสมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่ ถ้าจำได้ตรงนี้ก็จะเป็นคลองหลักที่ใช้ สัญจร ครับ
และหลังจากที่พระใบฎีกาเอกลักษณ์ อาภาสุสโร รับตำแหน่งในปีพ.ศ. 2555 จึงได้ริเริ่มสร้างโบสถ์หลังใหม่ แทนที่โบสถ์หลังเก่าที่ถูกน้ำท่วมชำรุดเสียหาย โดยยกพื้นให้สูงขึ้น ตัวโครงสร้างของโบสถ์ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 5 ปี ทำบ้างหยุดทำบ้าง เพราะไม่มีทุนทรัพย์ พอทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ญาติโยมก็นำเงินมาถวายพอมีเงินทุนก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆ ท่านลงมือทำเอง จ้างชาวบ้านจ้างช่างรายวันมาทำ และเมื่อเดินเข้ามาภายในอุโบสถแล้วล่ะก็ จะต้องตะลึงกับความสวยงามที่ถูกเสกสรรปั้นแต่งขึ้นอย่างประณีตและวิจิตรบรรจง บอกเลยว่าสวยงามมากครับ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะครับเนี่ยยังสวยงามได้ขนาดนี้ แล้วถ้าเสร็จสมบูรณ์ล่ะครับ จะสวยงามขนาดไหน ลองจินตนาการดูเอานะครับ จนถึงขณะนี้เป็นการตกแต่งภายในโบสถ์ครับ หลวงพ่อท่านออกแบบเอง คิดเอง ทำเอง และพ่นสีเอง กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ใช้เวลาไป 5 ปีแล้วครับ และนับตั้งแต่ที่ท่านรับตำแหน่งเจ้าอาวาส ก็ไม่เคยออกวัตถุมงคลเพื่อหารายได้มาสร้างโบสถ์หลังนี้เลย อาศัยความศรัทธาของชาวบ้านร่วมกันสร้างและลงแรงด้วยตัวเอง ค่อยๆทำกันไปครับ
หลวงพ่อเริ่มทำอย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับหลวงพ่อนะ
อันนี้ มันเป็นลายเก็บลวดลายนะถ้าลวดลายก็อยู่ประมาณ ปี
อืม
62 เพราะว่า 62 ช่วงเข้าโควิด แล้วเราก็เริ่มมาทำเรื่องลวดลายอ่ะ ก็ประหยัด ค่าแรง
อืม
ประหยัดค่าใช้จ่าย อย่างเราคนก็เดือนประหยัดก็ได้หลายหมื่นอยู่
อืม
ลายทุกอย่างส่วนมากจะจ้าง ตามที่เราชอบคือเราจ้างเขาวาดจ้างเขาแกะแบบออกมา แล้วก็ส่วนบางรายมันมีมั่งอยู่แล้วก็ มาพลิกแพลง เอามาผสมผสานน่ะ
ครับ
เหมือนว่าลายเก่าเอามาประยุกต์เหมือนว่า เรามีดาวอันหนึ่งแล้วก็มีห่างลายไทยปุ๊บพอมีดาวปุ๊บห่างลายไทยเราก็เอาติดดาวอันหนึ่งติดลายไทยอันหนึ่งมันก็เป็นลายประยุกต์อะนะ
อืมก็คือไม่ได้เน้นตายตัวอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราไม่ต้องไปเสียเงินจ้างอะ
ครับ
มันทุ่นไปได้เยอะอะมันทุ่นตรงนี้ไปได้เยอะ ลายปลากัดแต่ก่อนนะท้องทุ่งเนี้ยมันจะเป็นปลากัดพวกปลากัดหม้อปลากัดอะไรพวกเนี้ยเขาชอบสอนสมัยเด็กๆก็ชอบอ่ะเยอะปลากัด เพราะว่ามันเป็นท้องทุ่งธรรมดามันเป็นทุ่งแก้มลิงอะนะ
ครับ
กัดงาม
พอลายปลากัดมันสวยนะครับหลวงพ่อสีสันมันสวยงามอะนะ
ใช่ ก็เหมือนเราสื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะปลาก็เหมือนพื้นบ้านเรา มีอะ ก็คือเอาลายปลากัดเนี่ยมาใส่ แล้วมันเหมือนว่าลายปลากัดที่เห็นมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆลายไทยไม่เหมือนปลากัดอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็คือ อารมณ์ช่างอ่ะเราก็บอกอารมณ์ช่างว่าให้เอาปลากัดสวยๆหน่อยเอาเป็นคล้ายๆลายไทยไม่ได้ปลากัดลูกหม้ออะไรพวกเนี้ย คือเราจะได้ไม่ต้องไปทำสีให้มันเหมือนมาก คือเราออกแบบเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตอนพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ ใช่ไหมอย่างเข้ามาเนี่ยเข้ามาก็มีประสูติ
ครับ
มาแล้วก็มา เสี่ยงทาย เนี่ยเสี่ยงทายช่วงเสี่ยงทายเนี่ยพระพุทธเจ้าเสี่ยงทายก่อนตรัสรู้ อันนี้เป็นเรื่องราว ของพุทธประวัติโดยตรงไม่มีอะไร แทรกแซงอยู่ที่คนมองอ่ะ
ครับ
ในส่วนเรื่องของน้ำเนี่ยมันก็คืออีกอารมณ์หนึ่ง ต้องมองจากทางนู้นมามองจากแม่ธรณี บีบมวยผม ถ้าเป็นแม่ธรณีบีบมวยผมมาปุ๊บก็คือการกรวดน้ำของเราอะไรเนี้ยที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี้ยคือไหลมาสู่ต้นโพ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้ เนี่ย นี่คือสื่อ นั่นโดยตรง
ของประวัติของพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว
ใช่ก็คือเนี่ยมันเหมือนว่าวนรอบโบสถ์พอดีอ่ะถูกปะวนรอบที่เราเวียน3รอบอะไรเนี้ย
ก็เริ่มตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
ใช่ปรินิพพานก็ออกทางนู้นไง
ครับ
ก็จบเลย ใช่ แล้วก็มันของพวกเนี้ยที่เรา เพิ่มเติมมา โยมต้องก็พระประจำวันไงอาทิตย์จันทร์อังคาร พุธ แล้วก็นี่ วนเข้านี่ วนเข้าต้น พระศรีมหาโพธิ์
ที่ตรัสรู้
ครับ เนี่ยแล้วก็ไล่มา คือไล่มาหมดเลยมันพุธกลางคืน
ครับ
วันพฤหัส วันศุกร์แล้วก็ออกไงออกก็ปรินิพพาน
ครับ
เหมือนปรินิพพานอันนี้จะไม่ค่อยใช้เพราะว่าเป็นมันจะเป็นเหมือน อะไรอ่ะ เป็นแบบของอินเดียนะ
อืม
ไปนั่งเขามา
ครับ
ก็คือเราก็ออกแบบไปเรื่อยอะไรประมาณนี้คิดอะไรได้แล้วปั้นทำอะไรได้ เราก็ทำตามนั้นมันไปตามอัตโนมัติของมันเองเลยครับ
อืม
พอเราทำงานแท่นหลวงพ่อจบเนี้ยเรามานั่งมองต้นโพเนี่ยมาทีหลังต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยมาทีหลัง พอเราทำสีเสร็จ ช่วงชั้นแรกชั้นสองเนี่ยแล้วก็ คิดต้นพระศรีมหาโพธิ์มาเพื่อ ที่ว่า ให้รู้ว่านี่นะการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ คือเราชอบในเรื่องของศิลปะอยู่แล้วแต่เราไม่ได้เรียนมา แล้วก็เพื่อนรุ่นเดียวกัน ก็เรียนเขาเรียนมาจบปริญญาอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เราก็ ขอคำแนะนำจากเขา แล้วก็คุยเรื่องสีว่าเขาให้เฉดสีกันยังไงเขาให้ว่าร้อนอะไรกันยังไงหรือ
ตัวร้อนตัวเย็น
ทนร้อนทนเย็น แล้วก็ เรื่องของแต่ละตัวเนี่ยทำไมมัน เข้ากันไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็คือขอคำแนะนำจากเขา
เรา
แล้วเราก็มาประยุกต์เอา ประยุกต์จะเราชอบสีอะไรคือยืนสีนั้นเป็นหลักไปก่อน
คือเรา
คนก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมต้องเลือกสีม่วง เพราะสีม่วงอ่ะ เราอ่ะก็ชอบอยู่แล้วสีน้ำเงินเราก็ชอบ
อืม
และตอนนี้มันเป็นโทนม่วงน้ำเงินแต่ถ้าเวลาเก่าไปปุ๊บเราจะมองไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็นสีม่วงอันไหนเป็นสีน้ำเงินถ้าสีมันจมลงไป
อืม
ถูกไหมถ้าสีมันจมลงไปปุ๊บถ้าสีม่วงจมลงหายไปก็มันก็กลายเป็นสีน้ำเงิน แต่ถ้ามันเป็น น้ำเงิน หายเหลือสีม่วงขึ้นมาก็คือสีม่วง และสีมันก็จะเข้มอยู่ประมาณนี้ ถามว่ามันเข้ากันโดยตรงเลยไหมมันก็อาจจะไม่เข้าแต่ถ้าเป็นคนที่เรียนมาอาจจะมองไปอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าคนไม่ได้เรียนมาก็จะมองไปอีกอย่างหนึ่งถ้าเราเรียนมาปุ๊บแล้วเราให้สีแบบเนี้ย ถ้าผิดจริงๆอ่ะเราก็ต้องยอมรับผิดนะ <laughs> ว่าเรียนมาไม่มีเกิดประโยชน์
ได้
เรื่องการทำบุญน่ะทางเนี้ยเราไม่ได้เน้นเรื่องของการเรี่ยไร ของการทำบุญเพราะว่า ของเราอ่ะเป็นเรื่องของการมาดูงานมาดูความสวยงามอะไรประมาณนี้ เราไม่ได้ ต้องการนี่ว่าเฮ้ยโยม ขอ เลขบัญชีไปทั้งที่โยมอ่ะยังไม่ได้มาเห็นตัวจริงเลย ยังไม่เห็นเลยก็ข่าวขึ้นไปแล้ว
อืม
ว่าทำเอง10 ปีแล้วทำจริงว่าก็ยังไม่รู้เลยโยมก็ยังไม่รู้ <laughs> ใช่ให้มาดูคือให้มาดู
อยากให้มาดูก่อน
ให้มาถึงที่วัดก่อนเถอะ <laughs> อ่า
เหมือน ใช่มาถึงน่ะให้ทำจริงทำกันจริงไหมอะไรไหมคือเอาเรามาเห็นตรงนี้ก่อนเราค่อยทำที่โอนมาอะไรมาก็คือเหมือนว่ารู้แล้วว่าอยากจะทำอ่ะใช่ไหมแต่
อื ม
คือเอาให้ดูให้เห็นก่อน
ว่ามาดูก่อนมาเห็นด้วย
อยาก
ใช่
กับตา
ให้เห็นกับตาก่อนนะครับว่
ใช่
คือหลวงพ่ออยากฝากตรงนี้มากกว่า
า ครับ
ใช่ใช่
ว่า
เพราะเดี๋ยวนี้โอ้โหอะไรอะไรก็ขอเลขบัญชีขอเลขบัญชีจนเราไม่อยากจะตอบแล้ว
ครับ
<laughs> จนเราไม่อยากจะตอบแต่จริงๆก็คือเราอยากจะสื่อให้รู้ว่าในการที่เราทำเนี่ยคือการบูรณะ ในการทำในการสร้างเนี่ยคือใช้ความอดทนอะไรประมาณนี้
ครับคืออยากให้มาเห็นกับตาก่อนแล้วจะทำบุญอะไรก็ว่าทีหลังนะหลวงพ่อนะ
ใช่ใช่ จะทำมาเห็นแล้วจะทำไม่ทำนั่นมันก็อีกเรื่องนึงไม่มาทำก็ได้ก็คือมาเที่ยวก็เหมือนเราไปไหว้พระอะไรพวกเนี้ย
อืม
ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยนะแต่มันท้อไหมแค่นั้นเอง คนเราส่วนมากจะท้อก่อนท้อก่อนเหนื่อยนะพอเหนื่อยปุ๊บท้อ เห็นงานแล้วท้อ ถ้าเราไม่ท้อยังไงก็ทำได้ ถ้าท้อมากๆก็ไปหางานอื่นทำเอา ค่ะไปลงสระบัวอะไรก็ว่ากันไปนู่น นั่นแหละจะประมาณนั้น ก็แล้วแต่นะเพราะว่าบางทีอ่ะ ถ้ามันไม่มีงบประมาณจริงๆหรือมันขาดกันจริงๆอ่ะเราก็จะหยุดก่อน แล้วเราก็จะไปทำส่วนอื่นเหมือนว่า ให้มัน วัดดูเจริญอ่ะพูดง่ายๆแล้วเหมือนไปปลูกต้นไม้อะไรไปเรื่อยเปื่อยไปก่อนพอมันเรานั่นจากตรงนั้นแล้ว คิดไปเรื่อยๆ พอคิดได้เรากลับมาทำแค่นั้นเอง ก็ ผมก็อยากให้เสร็จนะ เพราะว่าเขาอยากจะเห็นตอนรูปร่างเสร็จ พอ เรากำหนดไปเงี้ยมันต้องคือว่ามันต้องเสร็จถูกป่ะพอมันต้องเสร็จปุ๊บ งานมันไม่ดีมันก็ไม่รู้อ่ะมันไม่สมส่วนกันนะ
อืม
ถ้าไปกำหนดนะ ไอ้นู่นก็เสร็จมันก็เสร็จหมดทุกอย่างอ่ะพอเวลา หลังจากเสร็จไปแล้วอ่ะสัก ปีสองปีกลับมาดูดิหรือจะเห็นพวกงานเลยไอ้งานที่เสร็จแล้วอะ
ไม่ค่อย
งาน ระหว่างโยมก็คิดเอาแล้วระหว่างงานแก้กับงานทำให้เสร็จในชิ้นเดียวอะจบเลยอะ โยมจะเลือกเอาอันไหน
ได้ยินว่า หลวงพ่อฉัน แค่วันละมื้อเดียว
มื้อเดียว ใช่
จริงไหมครับ
จริงครับ เพราะว่า มื้อเดียวก็3 โมงก็ฉัน แล้วก็ ช่วงระยะเวลาเนี้ยมันก็ไม่หิวนะ ถ้าหิวอะถามว่ามันหิวไหมมันก็ไม่หิวอะเราไปคิดน่ะมันก็หิว ใครคิดก็หิวหมดเนี่ย ยิ่งว่างยิ่งคิดมากยิ่งหิว แล้วมีงานทำเงี้ยทำเถอะ มืดก็ไม่หิว